สวัสดีครับพี่น้อง ผมไม่อยู่เล่นเกม Among Us เล่นใน Roblox นะครับ เนี่ย เอา เน่นะครับ อ่ะ no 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 นะครับ no กูจะโหวตใครนะ อ๋อ ฮ่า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  นะครับคุณผู้ชม เคยเล่นเกมนี้ไหมครับ อ่ะ ดูรายชื่อดิ โอเค โอเค เติมน้ำมันถังละ กดสแกนชุกชืดเรียบร้อยแล้ว อืม
เฮ้ยหลุดแล้ว
อ่า มา มา มากดชึบ จูน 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 โอ โอเค เรียบร้อย เออ นะครับคุณผู้ชม ฟู เฮ้ย นะครับคุณผู้ชม เออ เออ น้อยแสบตา นะครับคุณผู้ชมผมแสบตา
แรง
ลุยออกทำได้เลย เราไม่ได้ ตีประมาณสามดอก เด็กก็ซ้อมเลย ถ้าโดนนะ
ขอกด report ไปแป๊บนึงนี่กด report แล้วอ่ะฮ่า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 
เสียงมันตึงจังวะ
กูขอโหวต
ไอ้ไอ้
ใจเงา ใจเงาอ่ะจับเงาแปลงร่าง เข็มขัดแปลงร่างให้มันแดง
กูขอไอ้นี่โหวตไปมึงอ้าว โหวต
แปลงร่างเลยแปลงเลย
เอ้าส่งให้เขาเฉย
ที่ที่ที่สุด
โอ้ยคัดจมูก
ตอนแรกเป็นสีแดงแล้วแต่มันใช้พลัง
อะไรอ่ะ
ต่อของเยอะไหม
หมวงนอนเออ
ได้ได้
อะไรปะ โอเคหนึ่งโปสเตอร์ โอเคใกล้จะหมดแล้ว เนี่ยใกล้จะหมดแล้ว พลาดเลย เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวโยก
ทรมานทรมานเลยรักไข่ไข่เน่าเลย ทำไม่ได้ แบบแมวและหมา ไม่ใช่เรื่องเลย เลี้ยงไข่ได้ เหมือนมันตายลูกแล้วเลือดมันก็ก่อนแดงรอไปแล้ว แล้วกูลงไปซับไฟ ไก่ตอนเช้าแม่งแรงมาก ไม่ขาย
ฮึบนี่ต่อสายไฟก่อนต่อสายไฟ ต่อสายไฟแป๊บนึงไฟมันจะดับเฉยๆ
บุ้ง ไอ้บุ้งตัวนี้แหละ
เช็ดแชะ
ตอนบุ้งไอ้ตัวใหญ่
เรียบร้อยแล้วโอเคมีโดนใจอะไรมั่งดิ อืม ปากเปรียวเฟี้ยวฟราวเออ โอเค มี quest เยอะๆ มี quest เยอะมากเลย อ่ะ สามอ่ะ เฮ้ย ถูก อ่าเอาเอ้ย
แม่งตกใจไปกับทุกอย่างเลย ไม่ใช่ใจไปกันเลย
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมมาร้านเกมนะคะเนี่ย เนี่ยสิบ
ตาเล็ก
อ๋อ เออสุปันหรือทำ quest อ้าว Oh no อะไรอะ โอเค ศูนย์สอง แรดเหรอแรดแรดเออแรดแรดแรด R E D R R I D R E อ้าวเขาโหวตเขาโหวตอ้าว อ้าวสีแดงเลยใช่เลย impostor ศูนย์คนแล้ว เย้ ชนะแล้วนะครับคุณผู้ชม ใครสำหรับชอบคลิปนี้นะครับ ใครสำหรับชอบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
จบแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ